ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของน้องน้ำเขียวทุกคนนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้น้ำเขียวจะมารีวิวบ้านของ FC ของทางช่องคนแรก ตามนี้เลยนะคะ หมายเลขบ้านถ้าใครอยากได้ก็ ก๊อปเอาไปจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาคันไหนไปดีเอ่ยเอามอเตอร์ไซค์ดีกว่าเนาะ แต่ขับไม่ค่อยเป็นนะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเองเห็นขาย3 คันร้อย <laughs> ไปกันเลยค่ะ ไม่ไกลค่ะ เอารถมอเตอร์ไซค์ไปก็พอ อยู่แค่ปากซอยนี้เอง เห็นไหมคะข้างหน้านู่น สีชมพู เห็นน้องบอกว่าเป็นบ้าน5 ชั้นนะคะ เพิ่งทำเสร็จให้ทางช่องเราเป็นช่องแรกเลย ยินดีมากๆเลยค่ะ โอ้ โอ้ ท่าทางจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ไปขอจอดกับทางช่างดีกว่านะ มีร้านซ่อมรถพอดี ฮัลโหลไอ้ ขอน้องน้ำเขียวจอดรถหน่อยนะ มันไม่มีที่จอดรถตรงนู้นน่ะ ขอบคุณเด้อไอเด้อ Thank you พี่เขาใจดีเนาะ หล่อและยังใจดีด้วย จอดไว้ตรงนี้แหละ พาเราไปดูบ้าน โอ้โห
Wow.
โล่งมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โล่งมาก ไปดูทีวีกันดีกว่า แต่ก็แอบน่ารักอยู่นะ อย่าว่าไป เข้าไปตรงไหนดีเนี่ย เข้าไปนั่งโซฟา เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ กระโดดเลยละกัน กระโดดเลยนะ กระโปรงแคบไปนิด อึ๊บ ไม่ได้ ได้แหละ อย่าลืมกดติดตามทางช่องเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ไปชมบ้านกันต่อ โอ้โห ดูมุมนี้ก่อนเลย ต้นคริสต์มาส2ต้น ตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะเรียนเนาะ1โต๊ะ ส่วนทางนี้น่าจะเป็นโซนกินข้าว
Wow.
เก้าอี้หลายตัวมากค่ะ สมาชิกครอบครัวถ้าจะเยอะ น่าจะอยู่กันครอบครัวใหญ่เลยนะคะเนี่ย เตาแก๊สซิงค์ล้างจานเยอะมาก ตู้เย็นอีกค่ะ4หลัง เครื่องซักผ้าอีก2ตู้ สุดยอด ตรงนี้เป็นโน้ตบุ๊ก4เครื่องไปขึ้นไปชั้น2กันค่ะ จ้าเอ๋ต้นคริสต์มาสก่อนเลย เฮ้ยแต่วิวชั้น2สวยนะเป็นกระจกรอบๆน้ำเขียวชอบมากเลย บ้านแบบมีกระจกรอบๆเหมือนหลังที่แล้วที่น้ำเขียวไปรีวิว เห็นไหมเห็นวิวเห็นถนน ทางนู้นเป็นต้นดอกซากุระอุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยมีทางนี้ด้วยมีห้องสีม่วงกับห้องสีเหลืองเราไปดูกันดีกว่าห้องอะไรนะ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำอุ้ยอาบน้ำโชว์ด้วยเป็นกระจก เห็นหมดเลยค่ะพี่น้อง ไปเราไปห้องอื่นกันต่อ ห้องข้างๆห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวค่ะมีโต๊ะเครื่องแป้ง2ชุด แล้วห้องนี้ห้องนอน2เตียงติดกันไม่มีที่เดินนะคะเปิดมาคือนอนได้เลย สำหรับเหนื่อยมากๆคือเข้ามานอนได้เลย <laughs> ห้องต่อไป ห้องนอนกับหนึ่งโต๊ะเครื่องแป้งพาเราไปดูชั้น3กันต่อโอ๊ยตายเขียวตก อย่าขึ้นไปใหม่ โอ๊ยน้องจ๋า น้องต้องทำที่จับที่กั้นไว้นิดนึงนะพี่ตก ไป เราไปดูชั้นต่อไป ชั้นต่อไปมาเจอโต๊ะเรียน แล้วก็ชั้นวางหนังสือเปียโน แล้วก็นี่นะภูมิใจเสนอมากเลยเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ <laughs> มีกิจการส่วนตัวด้วยบ้านหลังนี้ ห้องนอนห้องที่1ห้องนอนห้องที่2กระทัดรัดมากเลยค่ะแล้วต่อด้วยโต๊ะกินข้าวอีก1 2 3 4 5ชุด ไม่ต้องมีแค่กิจการตู้ซักผ้าตู้เครื่องซักผ้านะคะ กิจการตู้แช่ด้วยค่ะตู้เย็นเยอะมากบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ค่าบ้านผ่อนแค่เดือนละ500นะคะแต่ค่าไฟเดือนละ10,000 <laughs> ทั้งตู้เย็นทั้งเครื่องซักผ้า อีกแล้วครับเมื่อกี้เขียวเห็นแวบๆข้างหน้าก็จะเป็นเครื่องซักผ้าอีกนะคะ ถ้าเกิดข้างล่างลูกค้าเต็มก็ขึ้นมาหยอดข้างบนได้นะคะคุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูทีวี เฮ้ยมุมนี้สวย มุมนี้ที่กินข้าวสวยอีกแล้วกระจกล้อมรอบพร้อมด้วยตู้แช่อีกหลายตู้ กับเตาแก๊สอีกมากมาย ทำกินใครกินมันนะคะบ้านหลังนี้อยู่ใครอยู่มันค่ะแต่นั่งกินด้วยกัน <laughs> ชอบเสียงเพลงบ้านหลังนี้ ไม่มีที่กั้นนะคะเดินดีๆระวังตก ตามไปดูชั้นสุดท้ายกันค่ะน้องๆจ้าเอ๋เปียโน ตู้เสื้อผ้า ไม่ใช่โอ้ ผิดผิดผิด เขียวเมาฉัน เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอีกแล้ว <laughs> โอ้ตรงนี้ดี มีโซนดนตรีด้วย ตรงนี้เลย
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออหัวหัวฮึบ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 
A few moments later.
เอาละค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ บ้านของ FC คนแรกของทางช่อง ถ้าชอบหรือจะติชม หรือว่าจะให้รีวิวบ้านก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวพี่มารีวิวให้ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายน้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะ